นี้นะครับซื้อหุ้นกู้ไทยเบฟเวอเรจ 300,000 บาทอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 2.87% ต่อปีนะครับจะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้อง ศึกษาข้อมูลก่อนการตัดใจลงทุนนะครับตัวนี้เป็นหุ้นกู้ชุดที่1นะ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน4ชุดด้วยกันชุดที่1อายุ3ปีอัตราดอกเบี้ย 2.87% ต่อปีนะครับเสนอขายไม่เกิน 3,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกินนะครับ 3,500 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ6เดือนแล้วก็ชุดที่2หุ้นกู้อายุ5ปีอัตราดอกเบี้ย 3.07% ต่อปีนะครับ เสนอขายไม่เกิน10ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 10,000 ล้านบาทนะครับโดยครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 ชุดที่3หุ้นกู้อายุนะครับ10ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.62% ต่อปีนะครับเสนอขายไม่เกิน 2,500,000 หน่วยนะครับมูลค่าตาไว้ไม่เกิน 2,500 ล้านบาทครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 นะครับ แล้วก็สุดท้ายชุดที่4หุ้นกู้อายุ2ปี6เดือนนะครับราคาเสนอขายหน่วยละ933บาท57205 บาทนะครับ5สตางค์ เป็นมูลค่าที่ตาไว้นะครับหักด้วยอัตราส่วนลดนะครับร้อยละ 2.77 นะครับจำนวนไม่เกิน4ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับเป็นการไม่ได้จ่ายเป็นแบบอัตราดอกเบี้ยแต่เป็นการนะครับเสนอขายในอัตราส่วนนะครับที่น้อยลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอน มาซื้อคืนเมื่อครบกำหนด2ปี6เดือนเนี่ยนะครับก็จะซื้อคืนในอัตราส่วน 1,000 นะประมาณนี้นะครับ ทั้ง4ชุดนะครับรวมกันทั้งสิ้นไม่เกิน20ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าตารวมกันนะครับ 20,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับปี 2566 โครงการตราสารหนี้มีอายุ 2 ปีวงเงินนะครับ 260,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับและก็ประกอบไปด้วยโครงการหุ้นกู้ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 200,000 ล้านบาทนะครับนั่นเองนะแล้วก็มีโครงการตั๋วแลกเงินระยะสั้นของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดนะครับวงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 60,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับเสนอขายนะครับต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับในวงจำกัดนะชุดที่2ชุดที่3เนี่ยอยู่ในวงจำกัดและชุดที่4เสนอขายในวงจำกัดต่อผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันนะตามที่ระบุไว้ในหนังสือชี้ชวน อันดับเครดิตนะครับ AA นะโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับระยะเวลาการจองซื้อ 17 18 21 ตุลาคม 2567 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับสำหรับชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 ก็คือธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้นะครับชุดที่ 4 ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับนายทะเบียนหุ้นกู้และผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะ หุ้นกู้นะครับ 300,000 บาทอายุ 3 ปีเป็นหุ้นกู้ชุดที่ 1 ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับเรามาลองดูกันเดือนที่1ถึง6นะครับเงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 2.87% จำนวนวัน 181 วันดอกเบี้ยรับ 4,269 บาท 62 สตางค์เดือนที่7ถึง12นะครับจำนวนวัน 184 วันดอกเบี้ยรับ 4,340 บาท 38 สตางค์เดือนแล้วก็ปีต่อไปนะครับก็เหมือนกันนะรวมอัตราดอกเบี้ย 3 ปีนะครับ 25,830 บาทนั่นเอง อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย 15% 25,830 บาทหัก 15% หัก 3,874 บาท 50 สตางค์เหลือ 21,955 บาท 50 สตางค์นะครับ สรุปเงินต้น 300,000 บวกดอกเบี้ย 21,955 บาท 50 สตางค์เป็น 321,955 บาท 50 สตางค์นั่นเองนะครับรับไปเลยเต็มๆเน็ตๆก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาข่าวสารคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปต่างๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมาคำนวณกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลแบบประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213